ที่นี่มันรู้มากไปปะ ได้ยินแค่เสียงรถไม่ออกเลย
ออกหมดแล้วเหรอ
เสียงรถกายเหรอเมื่อกี้
ใช่ใช่ผมมาจอดหน้าบ้านแล้ว
มันได้ยินเสียงรถ
แล้วผมก็ลงรถเนี่ย
ออกหมดแล้วเหรอออกหมดแล้วเหรอออกหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่ออกหมดละ
ไหวตัวกันไวแท้ มันไม่คิดกูจะไปเก็บบ้างเหรอวะ
ผมตอนแรกอะผมจอดอยู่แถวนี้เว้ยตอนผมยังไม่เข้าไปอะผมจอดอยู่แถวหน้า
งั้นในวอมีใครเก็บยามันกระจายจุดกันได้ปะ
กูไปไอ้นี่ก็ได้แลนข่าวก็ได้ไปแลนข่าวก็ได้
ผมอยู่ดับเพลิงให้มีคนมาคนหนึ่งพี่ดับเพลิงมีคนพี่
พอดี
คนเดิมไม่ใช่เหรอ
ดับเพลิง OVER มานะพี่
มาพี่ติ๊บรถ เหลือแค่ลูกี้แล้วพี่ในจุดเหลือแค่ลูกี้แล้ว
มีคนตายอยู่คนหนึ่งนะเว้ย
ปล้นเลยปล้นเลยปล้นเลย
ของจุดรับเป็นไงบ้าง
จุดรับ OVER ออกไปละ
OVER มาดับเพลิงเต็มเลยพี่ตอนเนี้ย
รอบนึงรอบนึง
รอไปนึงมา
เก็บหมดแล้วดิ OVER
พี่หลงพี่
ว่า
ตอนแรกสกรูหน่อยได้ไหมมี A กับ B อ่ะแลก C
คนถือกูไม่อยู่แป๊บนึง รวมจุดดับเพลิงเลยบอกอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะบอกเข้าพร้อมกันนะ OVER เขาน่าจะเยอะ แล้วไปจุดดับเพลิงจุดนี้เคลียร์จุดดับเพลิงจุดดับเพลิงจุดดับเพลิง OVER OVER OVER
คนนึงเลยขับรถอยู่ดักแชทได้ปะ
ไอ้ดักแชทหน่อยดิคอมมาดะ รวมจุดดับเพลิง เราแม่งเหมือนปปสย่อยอ่ะ ตอนเนี้ยช่วง peak time อ่ะ <laughs> คนในเมืองทำงานดำเจอตำรวจไม่กลัว เจอดูไว้กลัว <laughs> ไอ้เหี้ย เหมือนตำรวจย่ำๆอ่ะสอนอดูไว้อะ
มีตรวจมือด้วยเหรอวะ
มันเขาบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันใหม่ของตำรวจ
<laughs>
ก็คือถ้ามึงเพิ่งเก็บปุ๊บแล้วเขาตรวจปุ๊บแล้วขึ้นแล้วมันนั่นแหละเรียบร้อย
เป็นโคตรเฟี้ยวอ่ะแบบมันตรวจ
5 คนเลยพี่
ไหวชิวเลย
รอเพื่อนกัน เอาดิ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 เราก็พอได้อยู่นะ เอาเลยใส่เลยมึงเคไม้ได้มึงเคไม้ได้เต็มระบบเลยมึงเคไม้ไปเลยไอ้เหี้ย ลงเล่นด้วยกดจีกดจีกดจี โอ้ยเหี้ย ปึ้ม ได้
เต็มที่เลย
ไม่หนีไม่หนี
เขาไม่หนีเขาไม่หนีเขาบอกเขาไม่หนีมึงลงไปเล่นหน่อยดิมึงลงไปเล่นหน่อยดิ ลงมาเล่นหน่อยเราเล่นลงมาเล่นหน่อย
ตายเข้า
โอ้ยเหี้ยใครไว้สัตว์ไอ้ทองไอ้เหี้ย กำลังเด้เลย
พี่เพื่อนเราตาย
ขอมีหน่อย OVER ขอมีหน่อย OVER ขอมีหน่อย
เม
OVER ขอมีหน่อยสวยตอส
ตายมีเกิด
3-4 หล่น3-4 หล่นตอส3-4โฟกัสหน่อย
โอเคไม่เกิด
ยิงให้รู้เบรกเรียกเพื่อนรู้เรียกเพื่อน
เหี้ยกูโดนปล้น
เล่นมีดหน่อยเล่นมีดหน่อยเล่นมีดกันหน่อย
มี3 4แล้ว
พอชุบ
3 4ขึ้นรถแล้วบอส
ดูเพื่อนหน้าด้วยนะบอส
อยากดู OVER 100M อยากดูก็มาเล่นเองครับ อันนี้คือใช้กำลังสั่งนะ อยากดูก็สมัคร whitelist แล้วก็เข้ามาบอกพี่อยากเล่นกับ OVER 100M เอาเลย กูไม่เกี่ยว มีคนเล่นด้วยก็ดีแค่ไหนแล้วครับ เขาเจอแชทแบบนี้ไง ผมว่ามันไม่ได้มาแค่พิมพ์แค่พวกผมหรอกไปพิมพ์กับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งด้วย แล้วคือ บางทีอ่ะ คนที่เห็นแบบเนี้ยเขาไม่ได้คิด แบบคุณอ่ะหรือไม่ได้คิดแบบผมอ่ะ แล้วใครอยากจะมาเล่นนะ แล้วเจอแชทแบบเนี้ยอยากดู 100M จนบางทีสตรีมเมอร์มันไม่เป็นตัวของตัวเองอะ หรือที่เกียจเล่นไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> ถ้าอยากดูครับ ใครอยากดูก็ทำตัวน่ารักน่ารัก เดี๋ยวก็คงได้ดูครับ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องราวของคนที่เขาเล่นในเมืองเขาจัดการดีกว่า ไม่ว่ามันจะออกมายังไงคุณก็แค่ยอมรับแค่นั้นเอง คุณอาจจะมีความคิดที่แบบว่าเอ้ย แบบเสนอได้แต่ไม่ใช่แบบเอ้ยพี่ผมอยากดูอ่ะผมอยากเห็นน่ะผมอยากนู่นอยากนี่อ่ะมัน เหมือนเอาใจตัวเองมากเกินไปอ่ะเข้าใจปะ แต่ทั้งที่เราไม่ได้ลงมาเล่นกับพวกเขาอ่ะ อะไรบางอย่างมันทำได้มันก็ทำได้แหละบางอย่างมันก็ทำไม่ได้ครับ คือพูดเหมือนง่ายอ่ะแต่มันไม่ได้ง่ายไง
อะไร ไม่พบอะไรครับเชิญเลยครับ
กระเป๋าอะไรครับ
ขออนุญาตนะคะ
210ครับ
เกี่ยวไหมครับ
ค้นตัว
เจอครับเจอหมดเลยเจอหมดเลย
ไม่มีอะไร
4,000นะครับ
เดี๋ยวแล้วตรวจสารแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับไม่พบอะไรครับเชิญออกได้เลยครับ
ครับผม
ไปแล้วคุณตัวนะ ขออนุญาตตรวจสารนะ โอเคไม่พบได้ครับ
น้องหนู
ครับ ถ้าแม่งตรวจมาแล้วกูเจอที่มือกูอ่ะหาแน่
ข้างในหมดยัง
เผาเลยเผาเลยใส่กระสุนอยู่
ไปไหนต่อครับพี่
ปล่อยเลยเฮียจุดนั้นอ่ะไอสัตว์ ไล่จุดอื่นไล่จุดอื่นที่ไม่มีนี่ดีกว่าไม่มีแก๊งเยอะดีกว่าไอเฮีย
วันนี้พี่แกคุมอ่ะ
เออไอเฮียเราต้องเสียอาณาจักรไปตรงนั้น
วันนี้บ้านเราจันแตกพ่าย
เฮียต้องแตกแหละ
อันนี้คือยังไงต่อพี่ไม่ทัน
ไปไล่ดูจุดอื่นไปไล่ดูจุดอื่นเจอแก๊งไหนที่ยืนเยอะๆน่าจะมีแค่ NTR กับ OVER ป่ะที่เก็บตอนนี้
ตีกันแล้วใช่ป่ะ ขายยาชิวๆเลยอย่างงี้
เออมึงไปเอาจุดขายยาจุดงานอื่นเถอะไอ้เหี้ยจุดเก็บยามึงเอาที่อื่นอะที่ดับเพลิงมึงไม่ต้องไปยุ่งเลยไอ้เหี้ยมึงให้พี่เขาเก็บเลยนะ มึงให้มึงให้เฮียเขาเก็บไปเลยนะมึงอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะไอ้กาย
โคตรเยอะอะ เฮียแม่งอยู่โคตร
ไม่ไหวอะไรเฮียทองเอากูวันป๊อกเลยสัตว์ กูอนิเมะเมื่อกี้ไอ้เฮียเอาให้กู ไม้เดียวเลย
ผมขับเข้าไปแม่งมีแต่พวกเฮียยืนอยู่
มึงอย่าไปยุ่งกับเฮียนะ
ดงเฮียเลยอะพี่เมื่อกี้ เฮียเขาเหวี่ยงไม้สี่อันเข้ามือหัวผมอะ
ไม่ไหวเฮียแม่งเยอะเกิน
ข่าวเงียบนะเจ็บแรงข่าวได้
เออมึงแย่งเก็บเลยมึงอยู่กันแบบเงียบๆเลยตอนเนี้ย
ผมสงเงียบมาพี่
เฮ้ยเก็บทันปะวะ ฮึบ
ทันไหม